แม่บอกค่ะลูกสี่เดือนชอบนอนคว่ำกลางดึกจับตะแคงแล้วคว่ำอีกนะคะแล้วก็ตื่นเลยนะคะกว่าจะนอนตีหนึ่งตีสองทำไงดี คุณแม่ซื้อผ้ากันพลิกดีไหมถ้าสมมติว่าเราค่ะรู้สึกว่ามันเป็นกังวลมากเพราะว่าคุณแม่บางคนก็คือกลัวกังวลนะว่าคอลูกค่ะจะไปอุดนะคะกับที่นอนแล้วก็อาจจะทำให้แบบขาดออกซิเจนตอนนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแม่โมแนะให้คุณแม่ลองไปดูผ้ากันพลิกนะคะผ้ากันพลิกดีๆสักผืนหนึ่งนะคะผ้ากันพลิกหมายถึงอะไรก็คือว่าเป็นผ้านะคะที่เอาไว้ล็อกตัวลูกยกตัวอย่างเช่น ผ้ากันพลิกก็คือว่าเราอะค่ะเอาไปติดตั้งนะคะกับที่นอนของตัวเองนั่นแหละค่ะพอเอาไปติดตั้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเนาะเราค่ะจะพาลูกเข้านอนใช่ไหมคะเนาะเราล็อกพึกไว้เลยนะคะเนาะล็อกพึกไว้อย่างนี้นะคะเนาะลูกก็คือเอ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 อไม่ได้แล้ว <laughs> ลูกลูกก็ไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าล็อกล็อกลูกก็พลิกมาทางโอ้โอ้โอ้ไม่ไปแล้ว <laughs> นะเพราะมันกันพลิกกับคุณแม่ค่ะคือลูกจะนอนอยู่ท่านั้นตลอดเลย แม้กระทั่งตะแคงก็ตะแคงไม่ได้ค่ะคุณแม่ค่ะก็คือว่าลองดูนะคะลองไป search ดูว่าผ้ากันพลิกนะคะช่วยคุณแม่ได้นะคะเพื่อที่ save ท่านอนที่ปลอดภัยนะคะไม่ให้ลูกของเรานะคะคือน้องไม่สามารถขยับอะไรไปไหนได้เลยค่ะคุณแม่ค่ะแม่หมดห่วงเลยค่ะเอาจริงๆนะคะผ้ากันพลิกนะคุณแม่ค่ะลองไปดูนะอืม